ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกดไลค์
รูปไลค์
กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ดูนี่จะมีอะไรกระดิ่งไหนกระดิ่งไหน ให้กับรายการด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ใช้บ่ายวันจันทร์แบบนี้อยู่กับเราที่คุยแซ่บโชว์วันนี้พีเคและก็สาวหน้าม้าคนนี้น้องบุ๋มรายงานตัวครับ
วันนี้พี่พีเคชอบทรงผมหนูเป็นพิเศษ
<laughs> ไม่ชอบเลย เอาอย่างนี้เพิ่งเห็นข่าวนี้กำลังช็อกอยู่เลยปรากฏว่าล่าสุดแพนเค้กเขมนิจนี่ประกาศตัวเองเนี่ยติดโควิด
ใช่
-19 แล้วจ้า จากสมาชิกในครอบครัวนะฮะเขาบอกว่าหลังจากที่ได้ทำการไปตรวจหาเชื้อเมื่อวันที่ 27 มิถุนายนที่ผ่านมา และตอนนี้เจ้าตัวก็ได้เข้ารับการรักษาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม
ใช่ค่ะ ก็ต้องเป็นกำลังใจให้ครอบครัวทั้งของคุณแพนด้วยนะคะ แล้วก็คือครอบครัวพี่หมีที่เป็นแฟนคุณแพนด้วย เพราะว่าทั้งสองครอบครัวเนี่ยคือออกกำลังกายด้วยกัน นึกออกไหมก็ถือว่าใกล้ชิดกันนะคะ
อ่ะ
เป็นกำลังใจสู้ๆค่ะ
ขอบ คุณภาพข่าวจากวันบันเทิงด้วยนะครับมาอีกหนึ่ง
ดูรายการคุยแซ่บโชว์จบแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะ